สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำการคำนวณแต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะเทียบชน3สูตรนะคะแล้วก็แต้มดับนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันฮะแต้มรวม2ตัวล่างนะแอดเลือกมาเป็นแต้มแบบ7ตัวนะคะ3สูตรนะคะ สูตรที่1นะคะสถิตินะคะระยะยาวนะคะ83งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก83 8บวก3เท่ากับ1เด่น8 0 1 2 3 4 5นะคะเข้ามาที่แต้ม1งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้ม3 5 6 7 8 9 0ผลรางวัลออกมาที่87นะคะ8บวก5นะคะ8บวก7เท่ากับ5นะคะเข้ามาที่แต้ม5สูตรเราจะใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้งหน่วยล่าง หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 7ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าที่4ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวล่างนะในสูตรที่1นะคะ4 6 7 8 9 0 1เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2สถิตินะคะ77งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก03เด่นแต้ม1 2 3 5 6 7 9ออก03เข้ามาที่แต้ม3งวดที่ผ่านมานะคะเด่น7 8 9 1 2 3 5ผลรางวัลออกมาที่87นะคะเข้ามาที่แต้ม5 สูตรเราจะใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น2ครั้งหน่วยบน3ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1 4บวก0เท่ากับ4 4บวก7เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก7เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เราจะได้นะแต้มรวม2ตัวล่างในสูตรที่2นะแต้ม5 6 7 9 0 1 3เดี๋ยวเราไปดูสูตรที่3กันนะคะ สูตรที่3สถิตินะคะ74งวดเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก09อันนี้เป็นแต้มแบบนับเรียงตัวนะคะ8 9 0 1 2 3 4เข้ามานะคะที่แต้ม9งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่แต้ม9 0 1 2 3 4 5ผลรางวัลออกมาที่87นะคะเข้ามาที่แต้ม5ตัวหนังสือนะคะอาจจะเล็กนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆยึดตรงนี้ไปนะคะแล้วก็เอาไปใส่อภิโชคดูเอานะคะ หลักแสน500บน3ครั้งนะคะ10ล่าง4ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 4ครั้งและบวกค่าคงที่7 2บวก9เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก7เท่ากับ6ตัวแรก6นะเสร็จแล้วเรานับไปเลยนะ6 7 8 9 0 1 2นะเราจะได้แต้มรวม2ตัวล่างในสูตรที่3นะแต้ม6 7 8 9 0 1 2ครบแล้วนะคะทั้ง3สูตรนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนนะคะ6 7 8 9 0 1 2นะคะสูตรแรกนะ สูตรที่1 4 6 7 8 9 0 1 0 1 4 6 7 8 9 0อันนี้สูตรที่3นะคะเมื่อกี้นะ5 6 7 9 0 1 3 5 6 7 9 0 1 3ถูกต้องนะคะจดมาถูกต้องแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานะปากกาสีแดงแอดหายไปไหนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนในงวดนี้นะคะ ตัวแรกที่ชนนะคะก็คือ6ตัวที่2ก็คือ7 <coughs> ตัวที่3นะคะก็คือ9ตัวที่4ก็คือ0ตัวที่5ก็คือ1นะคะในงวดนี้นะคะชนกันนะคะถึง5แต้มเลยนะคะก็คือแต้ม6แต้ม7แต้ม9แต้ม0นะคะแล้วก็แต้ม1นะคะ <coughs> ก็ถือว่าเยอะนะคะถ้าชนกันนะคะถึง5แต้มนะคะเดี๋ยวเราไปดูแต้มดับเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ <coughs> แต้มดับ2ตัวล่างนะคะ สูตรเก่าเนี่ยจะเป็นสูตรที่1 2 3 4นะคะที่ยังดับอยู่ที่แอดเคยลงคลิปให้นะส่วนสูตรที่5เป็นสูตรใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สูตรที่1ดับมาแล้ว258งวดสูตรเราใช้หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น ร้อยบน10บนหน่วยบน10ล่างหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 5ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกค่าที่9 4บวก5เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5ดับที่แต้ม5สูตรที่2ดับมาแล้ว235งวดสูตรเราใช้หลักหมื่น2ครั้งหน่วยบน4ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 3ครั้งและบวกข้างที่5 0บวก6เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3ดับที่3นะคะ สูตรที่3ดับมาแล้ว237งวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่น2ครั้งร้อยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าที่4 2บวก0เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก0เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5ดับที่5ซ้ำกันแล้วนะคะ สูตรที่4ดับมาแล้ว232งวดสูตรเราใช้หลักแสน หลักพัน4ครั้ง ร้อยบน หน่วยบน หน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง และบวกข้างที่2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก9เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5ดับที่5นะ นี่คือ4สูตรเก่าของเรานะคะ ดับที่5นะคะถึง3สูตรนะที่แอดลงให้นะคะที่ว่า <coughs> ถ้าตัวชน7ไม่มาเนี่ย ตัวจับคู่นะคะ1441นะคะ อาจจะมานะคะต้องบอกว่านะคะติดแต้มดับนะคะถึง3สูตรนะคะเป็นแต้มดับเก่าของเรานะคะแต่ว่าบางทีนะคะ เวลาที่ชนกันหลายๆสูตรแบบนี้นะคะมีโอกาสที่จะ50-50เหมือนกันนะคะก็คือมันจะมาตัวนั้นแหละก็คือมันจะมาแต้ม5นั่นแหละกลับไม่มาแบบนี้นะคะฉะนั้นมองได้2ทางเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูสูตรที่5นะคะเป็นสูตรใหม่ดับมาแล้ว244งวด สูตรเราใช้หลักแสน4ครั้งหลักหมื่น10บน2ครั้งหน่วยบน10ล่าง4ครั้งหน่วยล่าง3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก8หาเท่ากับ0หาสูตรใหม่หาดับที่0ครบแล้วนะคะทั้ง5สูตรหาเราได้แต้มดับแต้ม5แต้ม3นะคะแล้วก็แต้ม0นะคะสำหรับดับ แต้มรวมนะคะ2ตัวล่างนะคะ แต่ว่าแต้ม5นะคะก็ไม่ได้อยู่นะในแต้มชนที่แอดเลือกมาอยู่แล้วนะคะแอดก็ เลือกที่จะวัดดวงไปเลยนะคะเพราะว่า ใจแอดเนี่ยถ้าถามนะแอดก็ไม่ได้นะคะที่จะตัวเดียวที่แอดชอบนะคะก็ไม่ได้อยู่ใน1414เนี่ยจะอยู่ใน4คู่ชุดนะคะที่ชอบมากที่สุดนะคะแต่ว่า เขาเด่นแต่ว่าเขาติดที่แต้มดับแค่นั้นเองนะคะเสร็จแล้วแต้มที่แอดมีนะคะที่ใช้ส่วนตัวเขาก็ไม่ได้เด่นที่แต้ม5ด้วยนะคะแอดก็เลยตัดปัญหาไปว่าไม่จำเป็นต้องเลือกสูตรที่ติดแต้ม5เพราะว่าแต้ม5ดับอยู่แล้วเนาะงวดนี้ถ้าใครไม่มั่นใจแต้มก็ให้นะคะ ดูไปก่อนก็ได้นะคะเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะคะมีแต้มดับ530นะคะ0จะอยู่ในชุดที่ติดแต้มดับนะคะฉะนั้นในงวดนี้นะคะแต้มที่เด่นนะคะก็จะมีที่แต้ม6แต้ม7นะคะแต้ม9นะคะแล้วก็แต้ม1แบบนี้นะคะคือแต้มที่เด่นนะคะส่วน0เราเอาเป็นแต้มรองนะในนี้เนี่ยแอดจะ เขียนให้แค่ตัวที่ติดแต้มเด่นนะคะแต้ม6แต้ม7แต้ม9แต้ม1แต้ม6จะมี0 6 1 5 2 4 3 3 7 9 8 8แต้ม7จะมี7 0 1 6 5 2 3 4 9 8แต้ม9จะมี9 0 1 8 7 2 3 6 5 4แต้ม1จะมี1 0 9 2 3 8 7 4 5 6ชุดนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนยังไม่เข้าใจนะคะต้องกลับตัวด้วยนะคะแต้มเป็นชุดที่ไม่ปักหลักนะคะเสร็จแล้วถ้าจะให้แอดนะคะคัดให้นะคะตามความชอบส่วนตัวนะคะถ้าแต้ม6มานะคะแอดจะเลือกไปนะคะที่24ให้ตัวเด่นนะคะตัวเดียวนะคะแต่ถ้าแต้ม7มานะคะแอดเลือกไปที่70นะคะ กับ34นะคะตัวที่แอดเลือกนะคะถ้าแต้ม9มานะคะแอดจะเลือกไปนะคะที่72นะคะกับ54นะคะแล้วก็ถ้าแต้ม1มานะคะแอดจะเลือกไปที่74นะคะเพื่อนๆนะคะไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะแอดเลือกนะคะจากความชอบส่วนตัวนะคะจากการวิเคราะห์ของแอดเองนะคะฉะนั้น เพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนนะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกพิจารณานะคะ นำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ